สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ Happy วัน Valentine's Day นะคะ วันนี้แอดมินหยิบจับกระเป๋าจากแบรนด์โค้ชมาฝากกันอีกแล้วค่ะ รุ่นนี้แอดมินเคยรีวิวรายละเอียดทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็น Valentine's Day แล้วกัน รวบรวมสีใหม่ๆ มาฝากคุณค่ะ กระเป๋า Bucket Bag หรือที่เราจะใช้เรียกกันว่ากระเป๋าทรงถังนั่นเอง บางคนจะใช้ชื่อหรือเรียกอีกเรียกว่าขนมทรงขนมจีบนะคะ ตัวกระเป๋าของโค้ชรุ่นนี้มีสายด้วยกันสองแบบนะคะ ก็คือสายหูจับ กับสายสะพายยาว สายสะพายยาวเป็นสายลักษณะสปอร์ต ไม่บาดไหล่ถอดได้ปรับตามสรีระผู้ใช้ได้ ตรงก้นของกระเป๋ามีปุ่มกันเปื้อนให้ด้วย ตัวกระเป๋าเป็นผ้านะคะ ส่วนที่เป็นหนังก็คือบริเวณก้น แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นกลมๆที่คุณเห็นอยู่ ถือว่าเป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งค่ะ ที่น่ารักมากๆ สามารถใช้งานได้หลายแบบนะคะ สะพายไหล่ก็ได้ สะพายข้างก็ได้ คุณถอดสายออก ถือเฉพาะหูจับหรือที่เราเรียกกันว่าหู top handle ก็ได้ คล้องแขนก็ได้ วาเลนไทน์นี้มีกระเป๋าหรือยังทักทายมาค่ะ ถ้ายังไม่มี